คุณหมอคะ ในสถานการณ์โควิดตั้งแต่ปีหกสาม
ครับ ครับ
เป็นต้นมาทางสถาบันประสาทวิทยาก็ต้องดูแลรักษาผู้ป่วย
ครับ
ที่มีอาการของโรคนี้ด้วย แล้วก็จะต้องมีติดโควิดด้วยเนี่ย เราได้มีการปรับสถานที่หรือเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ อย่างสถาบันประสาทเนี่ยเป็นสถาบันที่รักษาผู้ป่วยโรคสมองนะครับ แล้วคนไข้ส่วนใหญ่ของเราเนี่ยเป็นผู้ป่วยสูงอายุแน่ๆ
อืม
นะครับ เนื่องจากว่าอย่างหนึ่งเนี่ยโรคจากโรคหลอดเลือดสมองนะครับ ยังมีโรคความจำเสื่อม โรคปาร์กินสัน
อืม ค่ะ
นะครับ แล้วก็ยังมีโรคลมชักนะครับลมชักเนี่ยมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเรื่องเอ่อเนื้องอกในสมองนะครับ
ค่ะ
จากนั้นเนี่ยจะมีผ่าตัดไขสันหลังด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราต้องบริการอยู่นะครับ
ค่ะ
ในการปรับสถานที่นะครับ เราแยกเป็นอย่างนี้ คือผู้ป่วยในผู้ป่วยนอกนะครับสำหรับผู้ป่วยนอกเนี่ยเรามีการคัดกรองผู้ป่วยในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับ ถ้าจำได้เมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยจะมีดินแดนเสี่ยงใช่ไหมครับ อย่างเทศประเทศเสี่ยงอะไรเงี้ยเราก็จะมีคัดกรอง หลังจากนั้นเนี่ยเอ่อมันก็จะมาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับจนทุกคนเนี่ยถือว่ามีภาวะเสี่ยงหมดนะครับ
อืม
เราต้องรับจุดนี้ให้ได้ก่อนนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็คือมีการคัดกรองว่าในครอบครัวหรือในบ้านหรือในสังคมที่อยู่น่ะมีการติดเชื้อไหมก่อนที่จะเข้ามาในโรงพยาบาล อย่างหนึ่งเนี่ยโรงพยาบาลเราต้องมีการลดการแออัดนะครับ ลดการแออัดในโรงพยาบาล
ค่ะ
นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือ ทู พี Safety ทู พี Safety หมายถึงคนไข้ต้องปลอดภัย
อืม
นะครับ คนรอบข้างคนไข้ก็ต้องปลอดภัยด้วย
ค่ะ
นะครับ บวกถึงบุคลากรทางการแพทย์ก็ต้องปลอดภัย อย่างที่เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกนะครับว่าเอ่อ เอ่อป้องกันเนี่ยไม่ใช่ป้องกันหมออย่างเดียว ต้องป้องกันบุคลากร ป้องกันคนไข้และคนรอบข้างด้วย เราเลยต้องมีมาตรการนี้นะครับในการคัดกรองก่อนเข้าโรงพยาบาล
ค่ะ
พอก่อนพอเข้าไปในโรงพยาบาลแล้วเนี่ยเรายังมีการคัดกรองเรื่องอุณหภูมินะครับ แล้วก็มีภาวะเหมือนเอ่อไข้หวัดใหญ่ไหม หรือว่ามีอาการน้ำมูกไอไหมนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีคลินิกเขาเรียกว่าคลินิกเอ่อ เอ อาร์ ไอ คลินิกนะครับ ซึ่งคัดกรองตรงนี้อยู่แล้ว ถ้ามีเราจะไม่ให้เข้าโรงพยาบาล เราจะตรวจอยู่ด้านนอก แล้วเป็น one stop service ก็คือจะให้คุณหมอเนี่ยนะครับแต่งอย่างชุดเต็มยศนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีเทเล แล้วก็ตรวจแล้วให้กลับบ้านเลย จ่ายยาตรงนั้นแล้วกลับบ้านเลย
อืม
ก่อนถ้ามีอาการของไข้หวัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าไม่มีเนี่ยเราก็จะให้เข้าโรงพยาบาลนะครับ ในการพบแพทย์นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยในการ ลดการแออัดเนี่ยเราทำได้หลายอย่างนะครับ อย่างหนึ่งเนี่ยก็คือการนัดคนไข้มาตามเวลานะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการใช้พัฒนาก็เป็นวิกฤตเป็นโอกาสเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราก็มีหมายถึงวิกฤตเป็นโอกาสคือเราได้พัฒนาแอปขึ้นมา
อื
ในการแอปเนี่ยเอ่อเป็นแอปที่ในการนัดคนไข้
ม ค่ะ
นัดผู้ มารับบริการในการมาดูแล
ค่ะ จะได้ไม่ต้องแออัดกันที่โรงบาล
นะครับจะให้จะได้ไม่ต้องแออัดนะครับ
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ที่สำคัญก็คือคนไข้ในช่วงนั้นเนี่ยผู้รับบริการของเราเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดเพราะแต่ละที่เนี่ยจะส่งต่อเข้ามา
ค่ะ
ใช่ไหมครับอยู่ต่างจังหวัดในการเดินทางเนี่ยลำบากมากบางจังหวัดหรือบางอำเภอบางตำบลเนี่ยที่เราทราบกันคือถ้าออกจากหมู่บ้านห้ามเข้า
ค่ะ โอ้ ใช่ๆ
ใช่ไหมฮะห้ามเข้า
เข้มข้นมาก ใช่ค่ะ
ห้ามเข้าเนี่ยลำบากมาก
ค่ะ
แล้วคนไข้ก็จะมาไม่ได้ซึ่งผู้ป่วยของเราเนี่ยอย่างหนึ่งเนี่ยคือต้องกินยาประจำ
อืม
ใช่ไหมฮะนึกนึกภาพออกนะฮะคือกินยาประจำยาละลายริ่มเลือดถ้าไม่ได้กินยาเนี่ยอาจจะคุมอารมณ์ไม่อยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะทำให้อ่อนแรงมากขึ้น
ค่ะ
หรือความจำอาจจะเสีย
ค่ะ
นะครับหรือว่าอาจจะชักเลยนะครับเพราะว่าโรคเราเนี่ยค่อนข้างรุนแรงนะครับแล้วมีโรคประจำตัวเยอะ
อืม
เราก็ใช้ระบบ telemedicine
อืม
นะครับ telemedicine ก็คือเอ่อการที่คนไข้เนี่ย นะครับกับหมอเนี่ยได้คุยกัน
ค่ะ
แล้วความสามารถพิเศษของสถาบันเราเนี่ยคือ หมอกับคนไข้เนี่ยคือเขารักษากันอยู่แล้ว
อย่างยาวนาน
นะครับใช่นะครับอย่างยาวนานแล้วก็ในวันที่ผู้ป่วยเนี่ยจะนัดมาที่โรงพยาบาลใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะเราก็ใช้ tele วันนั้นเลยโดยใช้พยาบาลเนี่ยโทรกลับไปนัดหมายเพื่อใช้ tele ติดต่อกันก็คือคนไข้ก็หมายถึงว่าไม่ต้องเดินทางไม่ต้องเสียค่าเดินทางไม่ต้องมีปัญหาเรื่องเรื่องการเดินทางแล้วก็ไม่ต้องพากันมาเยอะๆเพราะอย่างหนึ่งเนี่ย
อืม อืม ค่ะ ค่ะ แต่ได้พบหมอเหมือนกันเออ
ใช่เพราะผู้สูงอายุเนี่ยไม่ใช่มาคนเดียวนะครับ
ค่ะ โอ้ ต้องญาติมา
มาพี่น้องญาติพี่น้องมาพามาเพราะไม่สามารถมาเองได้
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะเราก็เลยบอกว่าอ่ะติดต่อกันในวันนั้นเลยนะครับเอ่อเขาก็ถ้าเอ่อผู้สูงอายุเนี่ยมีปัญหาเรื่องการการการเข้าถึงก็จะมีลูกหลานญาติในการเข้าถึงเพราะเขาก็ไม่ต้องมาเขาก็สะดวกสบาย ใช่ไหมฮะแล้วก็ตรวจกับหมอเจ้าของไข้เขาก็สนิทกันตรวจร่างกายต้องดูอะไรเป็นพิเศษ
อืม ค่ะ
นะครับพอตรวจเสร็จเนี่ยนะครับเราก็จะมีว่าการใช้ยาการใช้ยาก็คนไข้ก็จะคุยกับเภสัชกรโดยใช้ tele นะฮะ
อืม ค่ะ อ๋อ
โดยใช้ tele พอ tele เสร็จเนี่ยการใช้ยายาเป็นยังไงเหลือยากี่เม็ดส่งยากี่เม็ด
ค่ะ
นะครับเราก็บริการส่งยาไปที่บ้านเลย
โอ้ อันนี้สะดวกเลยค่ะค่ะ
นะครับอ่า นะครับก็ก็มีการใช้สิทธิ์อยู่แล้วสิทธิ์สามสิบบาทสิทธิ์จ่ายตรงหรือจ่ายเองใช้ได้หมดนะครับเราก็ส่งยาไปที่บ้านเลยอย่างช้าที่สุดเนี่ยเราประกันไว้สามวัน
ค่ะ อืม ค่ะ
สามวันนะยาเนี่ยถึงบ้านแน่นอนนะครับแล้วก็มีผู้ป่วยเนี่ยก็จะส่งมาว่าอ่าได้ยาแล้วนะเรามีการเช็คตลอดนะครับซึ่งตรงนี้เป็นผู้ป่วยนอกนะครับนะแล้วก็ทำให้ได้รับความสะดวกสบายจนตอนนี้เนี่ยผู้ป่วยบางคนไม่อยากมาโรงพยาบาลนะฮะ
อืม ๆ อืม ค่ะ ค่ะ <laughs> เพราะว่าเขาสะดวกสบายกว่านะกับวิธีนั้นค่ะ
นะครับเราก็ แต่แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าถึงระยะเวลา ติดเชื้อน้อยลงเนี่ยเราก็สมควรมาหาหมอนะครับนะเพราะว่าหมอก็อยากได้เจอกันบ้างนะครับตรวจร่างกายกันบ้างมาดูและมาดูกันบ้าง
อืมได้เจอกันบ้าง ค่ะ ค่ะ
นะครับนี่คือผู้ป่วยนอกนะครับ
ค่ะ
สำหรับผู้ป่วยในเนี่ยคร่าวๆก็คือ เอ่อมีนอกจากมีการ screening แล้ว นะครับเรายังมีการเอ่อเช็ค อาร์ ที พี ซี อาร์ ก่อน
อื
ก่อนเข้าที่จะมานอนโรงพยาบาล
ม ค่ะ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย คนไข้ก็จะปลอดภัยด้วยแล้วก็การนอนโรงพยาบาลบุคลากรปลอดภัยด้วยทั้งสองฝ่ายปลอดภัยหมดนะครับนะเช่นการเตรียมการผ่าตัด
ค่ะ
นะครับมีหมอดมยามีพยาบาลดมยาอะไรเยอะแยะหมดเลยนะครับต้องใช้บุคลากรเยอะแยะอุปกรณ์ก็ต้องใช้เยอะแยะ นะครับในการแต่งตัวด้วยนะครับพอมานอนในโรงพยาบาลเนี่ยสำหรับญาติผู้ป่วยเนี่ยเราก็มีการมีการนั่นเหมือนกันคือ
ตรวจ
ไม่อยากให้เยี่ยม นะครับนะซึ่งตรงนี้เนี่ยระบบเยี่ยมของเราก็จะเปลี่ยนเป็นแบบ
อืมต้องงดเยี่ยมนะคะ
tele เหมือนกัน
อ๋อ
คือมีเอ่อมีแท็บเล็ต
ค่ะ
สำหรับคนไข้นะครับแล้วก็แท็บเล็ตญาติก็มีอยู่แล้วนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเข้าถึงได้หมด
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับก็ได้คุยคุยกันทางนี้ก็บอกว่า การห่วงใยนี้เราเปลี่ยนเป็นอะไรนะเปลี่ยนเป็นโดยการสื่อสารแทนนะครับนะ
อืมค่ะ
เรารู้ว่าคุณห่วงใยแต่ตอนนี้มีโรคติดเชื้อเราห่วงคุณมากกว่า
ค่ะ ค่ะ อืมก็เป็นการแสดงความรักได้เหมือนกันแต่ผ่านหน้าจอ <chuckles>
นะครับ ได้นะครับขอช่วงนี้ก่อนแล้วก็กลับบ้านอย่างปลอดภัย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ